ค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี ท่านไหนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มือนี้แอดก็เดินทางมาตามโค้งสุดท้ายของยายนางล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะพี่น้องเพื่อสิตามโค้งสุดท้ายว่ายายนางเปลี่ยนตัวเลขบอหรือว่ายังอยู่ตัวเดิมเนาะค่ะพี่น้องก็ ไปรับชมรับฟังจากยายนางล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
เลขสามตรงมา
บนแปดหกสาม
อันนั้นแล้วว่าซื้อเป็นชุดละ
แปดหกสี่แปดหกห้าพี่น้องโอ้ยบน
ชุด
ชุดสามตัวชุดไง
ชุดไง ชุดไง
ซื้อชุดหนึ่ง หกร้อย
อืม
นี่อึ้งแล้วว่า
บนมีหกสี่หกห้าเลขสองตัว
อืม
โอ้
ล่างมีตัวเดียว
ล่างมีตัวเดียวหกสามโดดโดด confirm
ไปเปิดเอาแมงมีเข้าไปอย่างน้อยแม่นมือหลืมๆอยู่พุ่นบัดนี้
ใส่มันไม่มีใจ
เอาไปเอามาอธิบาย
อธิบายว่า อย่าอธิบายเถอะ
อธิบายมา
อืม
มา
นั่งเว่าอยู่หันก็ได้
เออมาเว้าเรียงฝันเรียงเขอ
บ่ได้ฝันดิ
หึ
บ่ได้ฝันเลยข้านอนบ่ย้ายบ่ได้ฝันเลย
บ่ได้ฝัน เมื่อเอ้าก็ยังว่าเฒ่าแล้วบ่ได้ฝันเนาะ
โอ้เท่าแล้วบ่ได้ฝัน
อืม
อ้าวเลขตัวสีน้ำเงินเพิ่นนี่จดไว้นี่ เด่นให้เลยสุดยอดเลย โค้งล่าสุด
เนี่ยมันคือมีล่างสองหม่องบัดนี้ คุณยาย
ใส่ โอ้อันนั้นอัน
ล่างอ๋ออันนี้ล่างอันนี้บ่แม่นอ๋อล่างล่างล่างแม่
ล่าง
ล่าง
นี่
เอกแม่เอกมีอยู่ ล่าง อันนี้ก็ล่างคือกันบ่ครับ
อันนั้นก็ร่าง เฮ็ดเป็นอัน มันมันมันเทียบกับเลขตัวเก้านำอันนี้นะก็ได้ว่า สิเอาก็เอา คันบ่เอาก็แต่แต่ตัวนี้โลด
โค้งกลางโค้งกับโค้งสุดท้าย
เอาตัวเก้าน่ะแม่นายกลางกลางโค้งน่ะดิ
ครับ
เอามา
ยังบ่ ยังบ่กลางโค้ง
อธิบายสู่ฟัง
ย่างแล้วเนาะ นี่เลยกลางโค้งก็ย่างแล้วเนาะ
ตั้ง
ยังอยู่บ่
เออ
อืม
มานีล่าโค้งโอ้สุดโค้งท้าย
สุดโค้งท้ายนี่เอาขั้นสิเพิ่มก็ใช้ดอกปากกาแม่ยืมแน่ของ
เอานี่ปากกาแม่
โอ้นั่นนี่ของแม่
เพิ่มรถว่าแต่อย่าให้มันเต็มหน้ากระดาษเดี๋ยวนี้มัน
บอบอบ่เต็มดอกเบิ่ง โค้งโค้งสุดท้ายนี่เนาะอันนี้มันล่าง เอาเพิ่ม
แล้วเปิด
หาเก้ากับหาศูนย์
เขียนตัวใหญ่เลย
มันบ่มีเขาขายเลยได้คันเพิ่ม
อืม
เอาตัวว่า
นี่ล่างเนาะ
มั่นใจอะนะ
บน บนอันนี้บ่บ่เพิ่มนะมันเป็นอันเก่าแล้ว
เออ
บ่เอาก็ได้นี่นะ
เออ
เอาจากนี่ขึ้นไปนี่เนาะ
เออแล้วแต
อืม่
บ่
อ่าแต่ว่า
อ่าอ่าตัวตัวใดเน้นมานี่วงกลมไว้ให้แน่
วงกลมมาเลยยาย
ล่างเนาะ
ขีดไว้ก็ได้ขีดใต้เส้นใต้ไว้อ่า
ขีดเนาะเออนี่เนาะ อัน
วงหกสามถือแล้ว
อันนี้นะวงเทิงสองตัวโดดเนื้อหามันมาเลขพ่อสอเนาะนี่เนาะ
หกห้า
เอาเอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
นี่เลขพ่อสอเนาะ
หกห้าหกสี่ค่ะวงไว้เลย
นี่เลขพ่อสอเลขหกด้วยนี่เออ
ยายนั่งลั่นไปเส้นเพิ่นบอกว่าวงไปเลยเอามักตัวใดจัดตัวนั้นครับพี่น้อง
เลขสามตัวได้บ่นี่
นี่ครับตัวชอบส่วนตัวครับ
เลขสามตัวนะบอก
แมน
อืมลูกข่อยคือซื้อเบิดซื้อตัว
เอาซื้อซื้อตัวกันแล้วแต่
บ่คิดมักตัวใดหลายจังซี่นะ
คืดมักชอบส่วนตัวมากที่สุด
ตัวร้ายหลายนะบอก
เออไทบ้าน
เอาตัวนี้รถเอา
ได้สอบถามไทบ้านผู้ใดฝันดีมาเข้ากับเลขเฮา
แปดหก
โอ้ยบ่ได้
บ่อิหยังจังซี่นะ
สามเนาะมั่นใจที่แปดหกสาม
ฝันก็ยังว่ามีแต่ยายดีเออไทบ้านนั่น
บ่ไทบ้านนะไทบ้านไทบ้านไทซอง
วิ่งล่างตามว่าทำวิ่งล่างตัวไหน
ล่ะไทบ้านนั่นล่ะยายดี เล่าลงมาเล่าว่าแต่เล่าได้ขี่รถเข้าบ้านยายแต่ง
เอา
โอ
แล่นข้างล่างเลยยาย
หืม
้
แล่นข้างล่างตัวไหน
เรียนข้างล่างเอาอยู่ใส่สันนี่ดิ
โอ้แปดแปดแปด
อ๋อวิ่งแปด
แปดเอาเขียนใหญ่ๆนะ
อืมโอ้บ่เห็นยายเขียน
เออ
โอ้ยปากกาข่อย
น้อยเลย
ให้ถามแน่บัดนี้
ใส่ เออ
เด่นบนเก้าเด่นล่างแปดบัดนี้ไอ้สามตัวคือบ่มีไอ้เก้า
อืม สามตัวบ่มีบ่มีเก้าก็ยังว่าเอามาใส่ทั้งนี้โลดนี่นะ
สามตัวนะ อ่า
อ่า
นี่เพราะว่ามันมาทั้งนี้แล้วหั่นนี่เด่นน่ะ
โอ้ อ่า
อืม
มันมา ตัวนี้แล้วมันเป็นเลขเก้านะนายเข้าใจบ่
อืม
วันนี้แม่ก็ได้ว่าอืม สิถอดแต่มาทำนี่ทนตัวนี่ถอดมาแต่เก้ากับเก้าห้าห้าเก้าสามนี่มาเท่านี้นะ
เรื่องเลขสามตัวนี่ก็มีหกสี่หกห้าเนาะหกสามคือบ่ได้เขียนซั่น
อืมอืม
คือเอาไปใส่ล่างพุ่นซั่น
หกสามออกมาใส่ล่างเพราะเขาบอกว่าเด่นล่างสามเนาะโอ้
อืม
มาล่างเนาะหกสามนะ
เอาเอาจั่งซี้ซะซั่นน่ะก็ว่าผู้ใดมักล่างมักบนก็
เออ
เออ
เอาตามสบายโลดเนาะ
เออเออวางหันไว้
แม่
อืมเพราะว่าสูตรไผสูตรมันเด้
แม่น
อืม
ไอ้มาซื้อน้ำมาขายน้ำแข็งเมื่อเช้าซื้อตัวนี้ให้แม่แน่ละว่าซั่น
อืม
โอ้ยคือซื้อหลายตัวแท้เนาะมีบ่นอเงินนะ
เอาเอาตามอัธยาศัยเลยเนาะ
อืม
จ้า
เอาจะง่ายๆเลย
เอา
เอาบัดนี้พ่อแล้วแม่บ่เขียนแล้วเพิ่มให้แค่สามตัวเท่านี้ โค้งสุดท้าย
ให้ทาง เอฟ ซี เลือกเอาว่ามักตัวใด
จ้า
อาจสิเบิ่งของยายนางแต่ไปซื้อของคนอื่นก็ได้
แมน
อ่า
<laughs> อันนี้บ่เถียง อันเดี๋ยวเบิ่งอัน
กำลังคิดอยู่ว่าสิเขียนยังไง
ผู้หนึ่งเพิ่นเพิ่นว่าหามาที่โอ้ศูนย์มาที่แม่ออกเจ้าสิใส่ตัว
นี่เด้
อ่าวิ่งแปด
ใดเนาะวันนี้ก็ได้มาเห็นตัวนี้ซะนี่นี่นี่ห้าศูนย์นะ
โอ้
ก็ได้ว่า
ก็เลยคิดว่าห้าศูนย์น่าสิมาเอาก็ลองเบิ่ง
เออเพิ่นว่า หาหามาอันศูนย์มาที่แม่ออกก็สั่นมาล่างก็สั่นก็ได้มาเบิ่งค่ะนี่
คือขัดแย้งทฤษฎีแต่เนาะเด่นบนเก้านี่เนาะ
อืม บ่ได้บ่ล่ะเนาะ บ่ขัดแย้งล่ะเนาะ
เด่นบนเก้าเด่นล่างแปด
อืม
แต่ว่าหั้งเอาเลขอืม
แต่ตัวล่างบ่มีแปด
อืมแต่ตัวล่างบ่มีแปดมีแต่บน
แต่ว่าตัวล่างบ่มีแปดนี่ไหม
ตัวบนก็บ่
เตี้ย
ว่า
มีเก้า
อืมแล้วบัดนี้เอาตัวตัวเด่นล่างเพิ่นเอามาจับใส่คู่บนมาเป็นแปดซะนะเอามาเป็นหลักร้อยบนเฉย
อืม เอา เอาซื้อ
เอฟ ซีเริ่มสิสับสนกันเลยยายเนี่ย
ซื้ออันนั่นเอา ซื้ออันนั่นเอาเพราะว่ามันเหมือนหนทางที่สี่นี่แล้ว
แต่แต่ว่าเราก็เฮ็ดแปลกๆจั่งซี้ที่เราถูกอยู่ก็ได้
เออ
ย้อนความแปลกของเราเนี่ยมันถือ
มันเหมิดมันมันมันเหมิดหนทางไปแล้วเพราะว่ามันเด่นแล้วมันมาพี่เบิดแล้วหั่นนา
อ๋อ
บัดนี้เฮาก็เลยมาว่าเอ้าคันเพิ่นว่า มาได้ยินปู่เพิ่นโทรมาเพิ่นบอกว่าศูนย์มาดิแม่ออกว่าซั่นเอ้าข้อยสิใส่ไสก็ได้มาเบิ่งซั่นนี่นี่เนี่ยมันมีศูนย์
อืม อืม
มีห้าศูนย์อยู่นี่สามแปดอยู่นี่
อืม
นั่นนี่
คือเป็นน้ำฤทธิ์บักหวดขาบ่
ยาอีว่าซั่น <laughs> พอบ่พอแล้ว
เอา ตาก็สั่นก็ ตาก็สั่นก็กินบักหวดคาอีกคันเป็นสั่น
อืมพ่อพ่อพ่อบ่เอา
เอาเอาเอาง่ายๆเอาง่ายๆเนาะครับคุณยายคือ
เบิ่ง อืม
เด่นนี่ก็คือแปดกับเก้าไปรถเนาะไผสิจับใส่บนใส่ล่างก็ก็แล้วแต่เนาะ
แมนแมนแมน แมนมันเป็นตัวเก่าแล้วบัดนี้เฮาก็สิมาเบิ่งผสมประสานกันเอาแม่นบ่
ครับ
เบิ่งทางนี้มาใส่ทางนี้ผสมประสานกันเอาเพราะว่าเฮาปล่อยไปแล้วตัวนี้น่ะนะ
อืม ครับ
อืมแม่นอยู่ยายเออแม่นอยู่
จังซี่นะแม่นบ่
ครับ
จับใส่เอารถเนาะมาตัวใดเนาะ
จับใส่เอาบาดนี้นะ
จับใส่เอาโลด
กอดข้อกันเรียนรถ
บนว่ามีตัวเด่นบ่ยาย
อืม
หกสามนี่บ่
เท่านี้ มีเท่านี้
เอาง่ายๆมักหกสามนี่มักทั้งบนทั้งล่างเลย
เอาตัว
ก็สิวางสั้นกันทั้งเน้นทั้งบนทั้งล่างนะเป็นแปดหกสามแต่ว่าเอาไปเขียนใส่ล่างนำมันนี่ โอ้
เอ้ย
สูตรได้อีกนะ
ก็วางสั่นละ
กะความหมายยายนางก็ให้ซื้อทั้งบนทั้งล่าง
อืม
ให้ซื้อทั้งบนทั้งล่าง
ไปซื้อเครื่องหมุนเครื่อง
ครับ
เถื่อ
ราง
อืม
ถือ
ไว้โลด
อ๋อหกสามนี่มั่นใจทั้งบนทั้งล่างเด้อครับเด้อ
ถือรางวัลที่หกหรือน้องเพื่ออะไร
หวยก็ถือรางวัลที่หนึ่งแหล้วเนาะ
การพินิจพิจารณาเบิ่ง
ถ้าข่อยถือรางวัลที่หนึ่งนี่สันติ
เออ เออหนึ่งสอง
อืม
โอ้ย
สามสี่โอ้มีหลาย
แต่
การ
รางวัลเลยเนาะ
ว่าถือก็สิแม่นลูกพุ่นดอกถือนะ
เจอรางวัลที่หนึ่งก็ได้เฮ็ดวัดแล้วแหล้ว
แม่น
ยายบ่มีเงินซื้อดอก
อืม
ยายบ่มีเงินซื้อดอกเขาอันนั้น
พิจารณาเอาเด้อหลายรางวัลแท้เด้
ครับ
มีห้ารางวัลพุ่นน้องพี่น้องเนาะ
อืม
อืม
เนาะคุณยายก็เด่นแปดกับเก้าไว้เนาะครับเนาะก็อ่าจับกับทั้งบนทั้งล่างก็ว่ากัน
อามีสามตัวท้ายสามตัว
ครับ
หนังสิได้ดิเนาะ
แม่
แต่ว่าถ้าหกมามันก็สิเป็นหกสามหกสี่หกห้าเนาะคุณยายเนาะ
เป็นเลข
อันนี้คือเลขประจำวันเนาะ
ถ้าหกมาเนาะ ครับ
วันวันหกหรือวันศุกร์
ครับ
นี่ก็ว่าเอ้า
การติดหกนี่มักอยู่ในหกสามหกสี่หกห้า
อืม มันเป็นเลขประจำวัน
อ่ะเด่นบนบวกล่างดู
การติดห้าก็จะเป็นห้าเก้าห้าศูนย์
อืม
ห้าหกคือเก่าน่ะวะ
ห้าหกหกห้าสิ
มีโอกาสเป็นไปได้อันใดก็ได้
ออกได้เบิด
ทุกสิ่งทุกอย่างออกได้เบิดบ่มีตัวดับบ่มีนั่น
แมนบ่มี
กวางสลากบ่มีเลขดับเด้อ
แมน
อืม กินข้าวเที่ยงไปหลายยาย
กินแล้ว
บ่ได้หยังกิน
อันเมื่อเช้าแม่ไปคั่วกุจี้
อ้าว
ค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะนี่ก็เป็นโค้งสุดท้ายของยายนาง เงินล้านเนาะค่ะพี่น้องค่ะหรือยายนางล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะโค้งสุดท้ายเนาะค่ะบนเนาะค่ะที่ยายนางได้วงให้เนาะค่ะกับแปดหกสามแปดหกสี่แปดหกห้าเนาะค่ะที่ยายนางวงเน้นให้นี่คือ หกสี่หกห้าเนาะค่ะล่างก็คือหกสามห้าเก้าห้าศูนย์นะคะตัวเน้นล่างก็คือหกสามเนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะยายนางก็ให้เป็นแนวทางแอดก็เป็นผู้นำเสนอเนาะค่ะพี่น้องค่ะหวยมันก็มีเขามีรุดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะก่อนจะลงทุนกับพิจารณาเบิ่งดีๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็ หาคลิปเด็ดๆดีๆฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ กับ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องแอดก็สิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญลำลำรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ